เอ้าเห่าแล้วเหรอ มานี่มานี่มามานี่มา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  มานี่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  ไอ้เหี้ย หล่อจังเลย เดี๋ยวถ่ายแป๊บนึง ก็เลยว่าจะเริ่มจุดนี้แล้วก็จะกลับไปทางนู่น โอ้ยเห็นอยู่ในป่าเราก็ไม่เห็นว่าสร้างได้แค่ไหนไง
เรายังใช่อันนี้เขายังบุกเบิกครับของเป็นจีน
เออ
ยังบุกเบิกขึ้นแล้วต้องระเบิดเผาอีกครับข้างบน
เออมีสร้างอุโมงค์แหละ ไม่ตอนนี้คือถ้าไม่ลงรถไฟก็จะไม่เห็นหรอก
ครับ
เราต้องเดินลงมาดู
ครับ
ข้ามถุงมือใครมาเนี่ย
ถุงมือ เอานี่เขาอยู่ดิเรานี่เขาอยู่ดินี่อันนี้ ไป
ข้าไปส่งไปข้าไปส่งเออเออ
ถัดมา
ก็ภาวนากันอยู่เอาใจช่วยอยู่นะอิตาเลียนไทย
ครับผม ก็ อยากให้เขา ดีขึ้นนะครับเจริญ เองก็เจริญด้วยเขาเจริญด้วย
อืม ครับ
ช่วยกันช่วยเขาไป
ก็
ครับ
รออยู่เพราะว่า
เหลือจนเขาอยู่ครับ
เออ
ก็สงสารเขาอยู่ครับเขาก็เป็นหนี้หลายครับ
เออไม่ต้องไปท้วงกันนะ
ผมไม่ท่วงครับมีแต่พม่าพม่า
<laughs> พม่า
ไม่โอเคไม่โอเคพี่โอ้ยยังไงเนาะเขา
<laughs> เขารายวันเนาะ
ครับเรา
เอาอย่าเห่าอย่าเห่าอย่าเห่า
เป็นหนี้ เยอะไอ้ถาม
เออ
ผมอยู่
เอาเดี๋ยวคงมีทางออกแหละ
ครับ
อ๋อไก่ป่าก็มีแหละ
ไก่ป่าก็มีบินมาแล้วนี่ครับ
เออ แล้วหินข้างล่างมันเป็นก้อนหรือก้อนเล็กหรือก้อน
ก้อนใหญ่ครับ
อ๋อก้อนใหญ่เลย
ก้อนเท่านี้ครับ
อ๋อ
ก้อนใหญ่เท่านี้ครับ
โอ้อย่างนี้เลยเหรอ
ก้อนเท่านี้ ก้อนใหญ่มากเลย
อืม
นี่เขาเอาดินนี่ไปถมอยู่ครับไปไว้ข้างบนครับ
ไอ้มันจะมีท้องร่องอยู่ตรงหน้าอุโมงค์ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
เขาระเบิดนะครับเขาระเบิดไปเรื่อยเรื่อย
ระเบิดเรื่อยๆไปถึงนู่นเลยใช่ไหม
เขากัดกินนะครับ
อ๋อ ตรงจากปากอุโมงค์อ่ะ เป็นอิตาเลียนไทยป่ะหรือว่านวรัตน์คนที่เขาทำอุโมงค์เนี่ยต่อมาให้ หมายถึงทางออกนะ
ผมว่าพ่อคนนี้ผมก็ไปเรียนนะครับที่มา
อ๋ออิตาเลียนไปจ่อปากอุโมงค์เลย
เขา
อ๋อ
มาทำโตกันมาเนี่ยครับ
อืม บริเวณนี้เป็นเพีย18ครับ ตม DK 193บวก273.25ไกล <laughs> ทางวัดแล้วกัน เข้าวัด หลังวัดเป็นคลองน้ำเปล่าครับ
คะ
หลังวัดเป็นคลองน้ำไหม
เป็นคลองน้ำ
ใช่ไหม อ๋อเห็นตอม่อรถไฟที่เขาสร้างหรือยัง
ตอม
ตอใหญ่ๆตอปูนใหญ่ๆยังไม่เห็นเนาะโอเคครับ
อ๋อยังไม่เห็น
ข้างหน้าเราเป็นสถานีคลองไผ่ครับ ก็มีตลาดข้างๆของกินเพียบเลย ส่วนจุดนี้ก็ ออกไปทางถนนมิตรภาพได้ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูที่ว่า กลางเดือนกันยา ปีที่แล้วมาดูเห็นแค่ตอม่อ9ต้น 5 เดือนผ่านไปเนี่ย 5 เดือนจะ6 เดือนเนี่ยจะเป็นยังไง แต่ขึ้นเพียบแล้ว เดินไปดูว่า เสาขาวแดงที่ผ่านกลางบ้าน <laughs> บรรดาลุงบุงป้าป้ารื้อกันหรือยัง นั่นครับเสา9ต้นที่สร้างเสร็จตั้งนานแล้ว เดี๋ยวไปดูตรงทางฝั่งขวามือ คลองลำตะคอง โอ้ยังปล่อยน้ำ เหมือนเดิมครับ แต่พร่องลงนิดหน่อย ที่เรามาถ่ายเมื่อกลางกันยาปีที่แล้ว นี่ครับเส้นทาง ที่จะไปบรรจบกับที่เราเดินมา เมื่อกี้เนี่ย ใกล้จะทะลุกันแล้วล่ะ ตอนนี้เป็นคลองน้ำ ก็สร้างจะข้ามคลองคลองคดไปคดมาไม่รู้จะข้ามกี่ครั้งครับ เสาเก้าต้นแล้วก็จะข้ามมาฝั่งนี้ ไซต์งาน ก็เริ่มเคลียร์พื้นที่ ก่อสร้างกันแล้ว ไอ้คลองนี้สะพานจะข้ามกี่คลองครับ
สะพานตรงนี้ ไม่รู้ข้างใน ยังไม่ได้เข้าไปดูเลยครับ
แต่ยังไม่ได้เริ่มสร้างใช่ไหมตัวสะพาน
เนี่ยกำลังจะสร้างครับ
อ๋อข้างหน้านี้ใช่ไหมเดินไปไกลป่ะ
เนี่ยครับเดินเข้าไปดู
อ๋อเดี๋ยวเดินครับเอ้ยไม่ให้ห้วยดิไอ้ลำตะคองใช่ไหม เออบ้านเราเรียกห้วย ฝั่งโน้นเดินไปแล้วล่ะ ว่าจะเดินไปต่อไม่ไหว อ๋อคลองใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เดินไปดูเนี่ย
เออมางวดที่แล้วเขาไม่ได้เข้ามาตรงนี้ โอ้น้ำเขียวอื้อเลย ปล่อยน้ำมาเรื่อยๆ ปล่อยจากท้ายเขื่อนครับ ท้ายเขื่อนจะลงเหมือนน้ำตกเลย ว่างๆเดี๋ยวค่อยไปเอ๊ะอะไรนะอ๋อเบ็ด ก็นึกว่าปลาอะไร <laughs> ตกปลา <laughs> ได้ไหมได้ไหม กำลัง สร้างสะพานข้าม สำหรับรถสวิตวิ่งครับ มาทำมาถึงตรงนี้ แล้วก็ตรงไปจากที่เรามาดูเมื่อกี้เนี่ยยังไม่ทะลุกัน ถึงตรงนี้ครับ ตอนเรามาเดือนกันยาเนี่ย มาถึงแค่นี้ ไม่ได้เข้ามาตรงนี้ คลองลำตะคอง แล้วมันก็จะโค้งลงไปโน่นที่เราถ่ายประจำอยู่ ก่อนถึงสถานีสูงเนินนั่นนะคลองนี้นะ ปล่อยน้ำเรื่อยๆแต่กว่าจะถึงสถานีสูงเนินก็มีฝายกั้นไม่รู้กี่ฝาย ที่เราถ่าย เมื่อกลางเดือนกันยา เสา7ต้น แล้วก็ข้ามมาอีก2ต้น ก็รออยู่ เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วล่ะ เดี๋ยวเดินไปดูบ้าน ลุงกับป้าหน่อย <laughs> พากันรื้อออกหรือยัง เดี๋ยวเดินไปดูทางฝั่งที่สร้าง ชุดควบคุมไฟฟ้าของรถไฟ เพีย56ครับ DK 194บวก515785สูง13 เมตร สำหรับกลุ่มนี้นะ นั่นนะไปเรื่อยๆ ที่เราเดินมาเมื่อกี้ตรงนู้นที่กำลังสร้างสะพาน สำหรับรถข้าม รถสวิตข้าม คลองลำตะคอง แมวแมวแมวเอ๊ะเจออะไร <laughs> ตัวนี้ PI 57ครับ สูง 13 เมตรเท่ากัน แต่ละต้นก็32 2 เมตรห่างกัน 32 นิดๆวันนี้ครึ้มครับ แถวรังสิตลำลูกกาฝนตก เพื่อนบอกตกหนักเลยตอนนี้นะ บ้านป้ายังอยู่บ้านลุงบ้านป้ายังอยู่ ยังไม่ได้ รื้อ แต่ขาวแดงไว้รอแล้ว เดี๋ยวไปดูบ้านลุง เริ่มเปิดพื้นที่แล้ว มาตอนนั้นยัง หญ้ายังเขียวอยู่ ตอนนี้ก็จะเป็น จุด control ไฟฟ้าของรถไฟ ตอนเรามาเมื่อกันยามัน เพิ่งก่อเป็น ฐานราก
แต่ตรงนี้เริ่มแล้วเนี่ยจะลงแล้วเนี่ย
อ๋อครับ ครับ <laughs> มากันยาปีที่แล้วนะ
เออ ค่ะ
ยังหญ้ายังเขียวอยู่
ตอนนี้หมดแล้วค่ะตอนนี้เริ่มแล้วจะเดินต่อแล้วเมื่อวานเห็นมาปักเสาแล้วเนี่ยมาปักแนวเอาไว้อยู่
<laughs> แล้วเขาจะไปอย่างนี้ต่อ หรือว่ามาสุดที่เราก่อน
หนูไม่รู้ว่าการเดินทางทำงานของเขาเขาจะเดินจากทิศนี้หรือจากทิศนู้น
อ๋อใช่ใช่แต่เห็นเจ้าหน้าที่มาแล้วล่ะตรงเสาไอ้7ต้นเมื่อกี้เนี่ย
ก็ไม่รู้แหละ อ๋อ ไปมันก็ต้องไปแล้วค่ะ <laughs> ยังไง
<laughs> แล้วไปไหนครับพี่ จุด control มีหลายจุดครับกว่าจะถึงโคราช ไม่มีแดดเลยแหละวันนี้ฝนครึ้ม ทั้งประเทศมั้ง <laughs> ดูเปิดพื้นที่แล้ว วันนี้วันที่ 16 มีนาครับ กันยาถึงมีนาน่าจะประมาณ 5-6 เดือนแล้ว เดี๋ยวเดินไปดูไอ้ ที่จะข้ามรางรถไฟกัน ฝนลงเม็ดแล้ว สายงานไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวไปดูตรง แค่นี้พอ <laughs> เดี๋ยวกลับไปสถานีก่อนเดี๋ยวจะขึ้นรถไฟกลับรังสิตไม่ทัน ยังมีเวลาอยู่ครับ บ้านลุงก็ยังไม่ได้ย้าย เดี๋ยวถ้าจะย้ายตอนไหนเขาจะบอก แต่ใกล้แล้วล่ะ หันหน้าไปทางโคราชครับ คานรับทางวิ่ง ที่เรานั่งรถไฟผ่านประจำนั่นแหละ เดี๋ยวซูมหน่อยดิ แต่ไม่เดินไปดูนะ <laughs> เดี๋ยวกลับไม่ทันรถไฟ <laughs> อันนี้ก็หันหน้าไปทางสถานีคลองไผ่ เดินมาเมื่อกี้ประมาณ500 เมตรได้ ตรงไหนนั่งได้เนาะมองไม่เห็นหนทาง